เต้หิวแล้วว่า
เดี๋ยว นี่เธอเขาบอกว่า ร้านเนี้ยวงในแนะนำเลิศ ร้านกินดีอ่ะชั้น 3จะพาไปแล้วเนี่ยไปไป
นี่ป้านี่ป้า ไปเลยไป ถึงแล้วไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ร้านกินดิสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้ารับทานเป็น
่ะ
บุฟเฟ่ต์เซตไหนดีครับผมของทางร้านจะมีทั้งวากิวบุฟเฟ่พรีเมียมบุฟเฟ่แล้วก็ standard บุฟเฟ่นะครับผม
งั้นเอาเป็นบุฟเฟ่ต์วากิวบุฟเฟ่ค่ะ
โอเคค่
ได้ครับผมค
ค่ะ
ะ
รับ
มาแล้วเนื้อวากิวเนื้อวากิ่ว
มาแล้วจานแร ก นี เขาบอกว่าทีเด็ดและพรีเมียมสุดๆเนื้อวากิวใส่เนื้อแซง
ใช่
ความฉ่ำแบบนี้กำลังดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่ได้กิน
อ๋อยังใช่ไหมคะ
ค่ะเขาบอกว่าถ้าจะกินแบบว่าเนื้อที่แบบว่าพรีเมียมสุดๆเขาต้องให้กินกับเกลือไม่ต้องกินกับน้ำจิ้ม
ร้อนไหมคะระวังร้อนนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่เต้
นุ่ม
เนื้อ
นุ่ม
อืม
เฮ้ยจะบอกว่าเนื้อ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยคือเนื้อดีมาก ใส่เนื้อแบบไม่ได้จริงๆนะ เขาต้องกินแบบว่ามีติดมันนิดนึงน้ำลายไหลอะดิใช่ไหม
อ่า อูมามิ
มันร้อน
<laughs>
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ต่อไปค่ะเมนูหมู
หมูที่ฉันก็กินค่ะรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ไปไหม
สามชั้นค่ะชิ้นที่หนึ่งไปค่ะ
ก็เริ่มเลย เนื้อ ริบอาย
ลิปอายจ้า
น้ำขอผักหน่อยจ้ะ
ได้จ้า
คุณชอบดูซีรีส์เกาหลีหรือเปล่า ทุกเนี่ยดูแทบทุกคืนเลย
แดจังกึม
โอ้โหแดจังกึมคือเชยมากเธอ อ๋อ พูดไม่ได้ก่อน ผล เนาะเออ
ดีไหม
พลาดดีดิ
โอเคต่อมานะคะเรามากันที่เมนูหมูบ้างเริ่มจาก
อ่ะ
pork chop ค่ะ
ของชอบครับ
เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ
อืม นุ่มมาก
นุ่มใช่ไหม
แล้วก็จะบอกว่าในส่วนของตัวเนื้อเนี่ย ส่วนผสมของเนื้อค่ะ มีความเข้มข้นของเนื้ออยู่แล้ว
อืม
โดยที่แบบเราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยก็ได้ จริงๆอย่างที่เขาบอกเลยอะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดว่าใครแบบ
อร่อยอะ
อยากจะจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มก็จิ้มได้เขามีน้ำจิ้มให้นะคะมีกระเทียมมีพริกใส่ให้แล้วก็นอกจากนั้นมีน้ำจิ้มเป็นแจ่วให้ด้วยนะจ๊ะ
ลืมจิ้มให้
มีเป็นแจ่วแล้วก็มีเป็นซีฟู้ดให้
นี่ค่ะ หมู3ชั้นยั่วๆค่ะ ทีเด็ดคือต้องจิ้มกับน้ำจิ้มน้ำดำนะคะ 5 4 3 2
งำ
น้ำจิ้มถึงอร่อย
เป็นไงบ้างคะคุณ
นุ่ม นุ่มที่สุดอร่อย
นุ่ม อ๋อนี่คือสวรรค์ของคุณนะสิคะ
ใช่ แต่จริงๆมันก็จะมีส่วนที่เป็นมันของเขาอยู่นะคะ ชอบเน้นตรงมันอ่ะ ก็เนี่ยทาตรงช่วงมันได้
อร่อย อร่อย
มาต่อกัน อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก อร่อยไม่ไหว
อร่อยไปเลย
แจ่วแซ่บมาก ซุปปลาโอแบบ
รสชาติใหม่ ซุปปลาโอ
นัวมาก
อ่าอิ่ม
อิ่มมากอิ่ม
เรามาแนะนำกันหน่อยว่าถ้าเกิดว่าคุณมาใช้บริการที่ร้านกินดีแล้วเมนูหรือว่า recommend แนะนำจริงๆถ้าเกิดสายเนื้อแนะนำเลย
Recommend ถ้าเป็นเนื้อเป็นอะไรเอ่ย
นี่เลยเนื้อวากิว
ให้เป็นเนื้อวากิว
วากิววากิวเลย
ถ้าหมูสายหมูน้ำขอให้เป็นเนื้อหมู3 ชั้น
อืม ใช่ ใช่ใช่ชอบเลยเมื่อกี้ว่า
อันเนี้ยใช่แล้วก็ทิ้งท้ายเนาะสำหรับร้านกินดินะคะ กินดิเนี่ยก็จะมีเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ
อืม
และสำหรับร้านกินดิกริลนะคะ ก็ตั้งให้บริการอยู่ที่ชั้น 3 ศูนย์การค้า CentralPlaza Rattanathibet ค่ะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะ
เย้
ไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย